สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านเรา ในมื้อเที่ยงมีเมนูนำเสนอสะเดาน้ำปลาหวาน แต่ไม่มีปลาย่าง กับหมูทอดกระเทียมพริกไทย เริ่มจากลวกสะเดา อันนี้เป็นสะเดามัน เป็นใบมันจะสีอ่อนเขียวอ่อนกว่าสะเดาขม แล้วกลิ่นมันจะไม่รู้สึกขมปี๋อ่ะ รู้จักคำว่าปี๋ไหมคะ แม่ลวกมาให้จากบ้านที่กาญอยู่แล้ว ก็เลยเอามาอุ่นในน้ำร้อนประมาณ 5 นาที ให้น้ำร้อนเดือด แล้วก็มาสะเด็ดน้ำไว้ ส่วนน้ำปลาหวานเราเริ่มจากเจียวหอมแดงก่อน แต่ถ้าจะไม่เจียวก็ได้นะคะ หั่นซอยแล้วก็ใส่ไปเลย อันนี้เจียวเพื่อให้เพิ่มความหอม เจียวให้เหลือง แล้วก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันออก มันจะกรอบ หลังจากนั้นมาเริ่มละลายน้ำตาลปี๊บ อันนี้คือน้ำตาลปี๊บนะคะ พอดี <laughs> อันนี้เป็นที่เหลือ ปริมาณน่าจะไม่พอเลย มีการเติมน้ำตาลทรายเพิ่มไป แล้วก็เติมเกลือ เติมน้ำส้มมะขามเปียกจากที่บ้าน อันนี้มะขามปลูกเองแกะเอง หลังจากนั้น คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งป่น อันนี้ปกติแล้วจริงๆสูตรของชาวบ้านของพื้นบ้านเมืองกาญอะ กุ้งมันจะเป็นกุ้งตัวเล็ก จะตำป่นละเอียดกว่านี้ อันนี้คือที่บ้านมีแต่กุ้งตัวใหญ่ ก็เลยเห็น เลยไม่ค่อยละเอียด แล้วก็ใส่พริกป่น ซึ่งเป็นพริกที่คั่วไว้แล้วนะคะ พอดีคั่วพริกติดบ้านไว้ คน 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 คนให้เข้ากัน หลังจากนั้น เติมน้ำปลา เอาน้ำปลาหาย <laughs> ช้อนน้ำปลาหาย แล้วก็คนชิมได้รสชาติที่ตามต้องการและ หวานนำ เปรี้ยวนิดหน่อย แล้วก็มีเค็ม เค็มกับเปรี้ยวนี่น่าจะแบบรสชาติพอกัน อันนี้สำหรับคนกาญนะคะ พื้นบ้านกาญ แล้วก็ใส่หอมที่เราเจียวพักสะเด็ดน้ำมันไว้ แค่นี้ก็ได้น้ำปลาหวานสำหรับกินกับสะเดามัน นี่ น่ากิน โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีเมนูอะไรมาทำให้ชมกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ